สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่า ดนเนาะทุกคนบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเพราะว่าบ่มีเวลามื้อนี้บ่มีเวลามาวัดคือเก่าทุกคน ตอนนี้ก็ย่างเข้ามาวัดแล้ว มาทำบุญ คนก็สิบ่ ที่นี่คนบ่ค่อยเห็นเนาะ บ่ค่อยมี เพราะว่าคนเลือกตั้ง บริเวณคนเลือกตั้ง มื้อนี้เป็นมื้อเลือกตั้งเนาะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งไปชมบรรยากาศข้างในเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้เราสิได้มาเฮ็ดสังฆทานบรรยากาศวัดเพิ่น อืม เสียงโศกเสียงลาบนี่ นี่คือ ตอนนี้เราก็สิได้ไปบูชาเอาสังฆทานก่อนเนาะทุกคน ว่าเราสิได้ถวายอิหยัง ใส่ละเงิน เพิ่นก็สิเรียบเรียงไว้จั่งซี้เนาะทุกคน เราก็สิได้เอาเงินหยอดใส่ มาสังฆทานเพิ่น หม้องวัด หม้องหลวงปู่ สิหยอด เอาเป็นพวกอันนี้ก็ได้เนาะ
ขอตั้งใจกรวดน้ำนะโม
หนูตัวนี้
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ
อ้าว
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
บ่ดอกไม้นำบ่
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต
เออเอาดอกไม้นำ ดอกไม้เทียน
ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
เออ บ่แล้วเอาสัง
ภวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
ถวาย
จัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ น้ำเทที่โคนต้นไม้ทางขวามือนะโยมนะฝากแม่ธรณีเอาไว้
ในที่สุด สุดความสามารถเอา สิเอาดอกไม้ ไปถวายเพิ่นเนาะ เอาดอกบัวดีกว่า นี่เอาดอกบัว
ถ้าคุณโยมพร้อมแล้วตั้งใจว่านะโมสามจบพร้อมๆกัน
โอเค โอเค เนาะทุกคนออกแล้ว หลังจากสังฆทานเราก็มากวาดน้ำ มาน้ำในรถ ก็เป็น สิริมงคลฝากแม่เจ้าธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เราได้ ทำบุญทำกุศลมื้อนี้ ส่งไปถึง ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับหรือว่า สรรพสัตว์หรือเจ้ากรรมและนายเวร เพื่อมารับบุญกุศลเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปกราบพระ ใหญ่ อยู่ข้างในอะ เราสิได้ไปไอ้บูชาเอาดอกไม้ ธูปเทียน เอามาให้ข้อยเพื่อนำเลยเด้อ ใส่ดอกไม้ นี่เนาะเพื่อเราสิเข้าไปกราบพระใหญ่อยู่ข้างใน ขอพร บุญญาบารมี อืม สิได้มากราบนี่เนาะ เอามาฝั่งนี้ฝั่งนั้นก็มีเด้อเนาะทุกคน อืม ถอดเกิบก่อน ถอดเกิบ บ่มีมือจับ เราสิได้ไปปิดทองเนาะทุกคน เราจะมากราบไหว้ วันยาว
โอโหไปนะ
นี่ ปิดทอง
นาเตียงพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
สา ธุหลวงพ่อขออนุญาตบาดคำเด้อแต่หลวงพ่อ
ขอตั้งใจเป็นของ
พาทุกคนเข้าไป โบสถ์ใหญ่เนาะ พาทุกคนเข้ามาโบสถ์ วัด พระใหญ่ พระพุทธชินราชนะทุกคน นี่เขามากราบไหว้